เปิดเรื่องมาเงียบกริบเลยครับ เราจะเห็นเมืองเล็กๆ ชื่อออกเดนมาร์ชที่เหมือนเมืองชนบททั่วไป บ้านไม้เรียงราย ถนนโล่งๆ มีป้ายร้านขายของเก่าๆ อยู่ไม่กี่ร้าน แต่กล้องมันค่อยๆ แพนให้เห็นว่าเมืองนี้มันไม่ปกติแล้ว บ้านบางหลังถูกไฟไหม้ รถบางคันถูกคลิก มีรอยเลือดเต็มถนน แต่ไม่มีเสียงคนเลย แค่เสียงลมพัดเบาๆ ผ่านป้าย Welcome to Ogden Marsh ตอนนั้นเองผมนี่ขนลุกเลยครับ มันให้ feel แบบเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะ ตัดฉับเสียงเพลงคันทรีเบาๆ ดังขึ้น แล้วก็ย้อนเวลากลับไป 2 วันก่อนเกิดเหตุ เรามาอยู่กลางสนามเบสบอลของเมือง ตอนนี้อากาศดี ผู้คนในเมืองกำลังมาดูแมตช์เปิดฤดูกาล นั่งดูอยู่เต็มอัฒจันทร์ เด็กนักเรียนกำลังแข่งกันสนุกๆ แล้วกล้องแพนไปที่นายอำเภอเดวิดดัตเทนพระเอกของเรา เขากำลังยืนอยู่ข้างสนามแบบนายอำเภอใจดีของเมือง ดูมีความสุขดีนะ ยืนพิงรั้วดูคนในเมืองเล่น แล้วรองนายอำเภอรัสเซลที่ยืนดูอยู่ข้างๆ บรรยากาศมันดูอบอุ่นมาก เหมือนหนังจะพาเราเข้าใจว่าเมืองนี้เป็นเมืองสงบสุขนะ แต่แล้วครับ ความสงบมันอยู่ได้แค่ไม่กี่วินาทีครับ อยู่ดีๆ ชายคนหนึ่งคือรอรี่ ชาวนาในเมือง เดินเข้ามากลางสนามแบบนิ่งๆ สีหน้าเขาคือว่างเปล่าแบบคนไม่เหลือสติ ถือปืนลูกซองเดินตรงมาเฉยๆ ตอนนั้นคนดูเริ่มแตกตื่น เดวิดเลยเดินเข้าไปช้าๆ พร้อมพูดเตือนว่า รอรี่ วางปืนนะ นายเมาหรือเปล่า แต่ไม่มีเสียงตอบครับ รอรี่ยกปืนขึ้นตรง เดวิดเลยต้องยิงสวนต่อหน้าทุกคน เปรี้ยง เสียงปืนกลางสนามเบสบอลทำให้ทั้งเมืองเงียบสนิท มีแต่เสียงลมหายใจของคนที่ยืนอึ้งอยู่รอบๆ ทุกคนตกใจมากครับ เพราะว่ารอรี่เป็นคนในเมืองนี่แหละ ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้ได้ และยิ่งแปลกกว่านั้นคือเดวิดพารอรี่ไปชันสูตร แต่หมอบอกว่าไม่พบแอลกอฮอล์ในเลือดเลย ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเพราะทุกคนคิดว่าเขาเมา จากตรงนี้เลยครับที่หนังเริ่มมีกลิ่นผิดปกติและ เมืองเล็กๆ ที่เคยปลอดภัย เริ่มมีบางอย่างแทรกซึมเข้ามาเงียบๆ เดวิดเริ่มสงสัยว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าความเมาแน่ๆ คืนนั้นเดวิดเข้าไปโบสถ์เพื่อพบญาติของรอรี่ คือเมียกับลูกชายของรอรี่เอง พอไปถึง เห็นเมียรอรี่ร้องไห้ปริ่มน้ำตา มือสั่นๆ พร้อมกับโทษเดวิดเต็มๆว่าทำให้สามีฉันตาย เดวิดได้แต่ยืนขอโทษ พูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ผมขอโทษจริง ๆ แต่เธอก็โมโหจนตบหน้าเดวิดเข้าไปเต็มๆหนึ่งที เช้าวันต่อมาเดวิดตื่นแต่เช้ามืด ภรรยาของเขาจูดี้เดินออกมาเจอ เธอมองหน้าเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ แต่ก็เห็นว่ามือเขาสั่นและมีแววความรู้สึกผิดลึกๆ จูดี้พยายามปลอบใจแบบแอบๆว่าไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกนะ คุณแค่ทำตามหน้าที่ เดวิดพยักหน้าเบาๆ แต่ความรู้สึกผิดมันฝังอยู่ลึกในใจ แล้วเขาก็เดินไปทำงานที่ว่าการในอำเภอตามปกติ แต่ก็ยังไม่วายต้องไปสนามเบสบอลที่เกิดเหตุเมื่อวาน พอเขาหันไป เห็นครูคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว เงียบๆ เหมือนลอยอยู่กลางสนาม เดวิดเรียกเขาหลายครั้ง แต่ครูเริ่มมีอาการแปลกๆ มองเดวิดด้วยสายตาที่ไม่ปกติ เขาเริ่มเดินไปห้องเรียน ขยับก้าวช้าๆ แล้วตัดฉากไปที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลจูดี้เริ่มเจอคนไข้แปลกๆ ผู้ชายบางคนพูดจาไม่เป็นเรื่อง ดวงตาเรียบเฉยเหมือนหมดสติ ข่าวก็เริ่มแพร่ไปว่ามีหลายบ้านเริ่มทำร้ายคนในครอบครัวแบบไม่มีเหตุผล จูดี้รีบสั่งให้พาแฟนหนุ่มไปตรวจสมองในเมืองใหญ่ แล้วทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน พอถึงคืนนั้นที่บ้านของบิลเลียม เมียเขาได้ยินเสียงเครื่องเกี่ยวดังมาจากโรงรถ คิดว่าบิลเลียมกำลังสตาร์ทเครื่อง เลยสั่งลูกชายให้รออยู่ในบ้าน แต่พอเธอเดินไปดู รถไม่มีใครอยู่เลย เธอดับเครื่องทันที แต่ทันใดนั้นได้ยินเสียงลูกชายร้องลั่น เธอรีบวิ่งไปหาลูกชาย พบว่าเขากำลังลากแขนแม่เขาอีก แล้วบอกแบบสั่นๆว่า พ่อถือมีดมาด้วย แม่ลูกเลยแอบตัวเงียบๆ แต่แล้ว เสียงฝีเท้าเหยียบพื้น ค่อยๆ ดังเข้ามาใกล้ ใช่ครับ บิลเลียมถือถังน้ำมันเข้ามาเอง เขาล็อกประตูขังแม่ลูกไว้ จากนั้นก็เทน้ำมันทั่วบ้าน แล้วจุดไฟเผาบ้านตัวเอง เดวิดได้รับสายแจ้งเหตุ ขับรถมาที่บ้านพร้อมจูดี้ แต่มาถึงก็สายเกินไปแล้ว เห็นเพลิงลุกไหม้ทั้งหลัง และบิลเลียมเองก็ยืนอยู่ตรงนั้น นิ่งสนิท เหมือนสมองเขาหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป หนังก็สลับมาที่อีกมุมของเมือง คราวนี้พวกนายพรานกลุ่มหนึ่งกำลังออกล่าสัตว์ครับ พวกเขาไม่ได้ขออนุญาตในอำเภอด้วยนะ เดินกันไปตามป่าแม่น้ำเงียบๆ เหมือนสายหมอกกับเสียงนกร้อง เดินไปได้พักหนึ่ง พวกเขาเจอร่มชูชีพตกอยู่ตรงหน้า เดินเข้าไปดูแบบช้าๆ ใจสั่น แล้วก็ต้องตกใจแทบวาย เพราะข้างในเป็นศพนักบิน ร่างลอยอยู่สภาพน่ากลัว ชุดนักบินเปียกน้ำเต็มตัว เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสยองที่ทำให้เมืองเริ่มระส่ำระสาย ตัดกลับมาที่ที่ว่าการในอำเภอ ตอนนี้บิลเลียมถูกจับขังรอสอบสวนเรื่องไฟไหม้บ้านตัวเอง เขานิ่งเงียบอยู่ในกรงมาประมาณ 2-3 ชั่วโมง สายตาว่างเปล่า ไม่รู้ตัวเองกำลังทำอะไรลงไป ทันใดนั้น เดวิดได้รับสายแจ้งเรื่องศพนักบิน เขารีบไปถึงที่เกิดเหตุพร้อมหมอชันสูตรประจำเมือง หมอตรวจศพแล้วบอกว่า นักบินน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว หลังจากนั้นเดวิดก็หันไปตำหนิพวกนายพรานสักหน่อย เรื่องล่าสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต แต่แป๊บเดียวก็เปลี่ยนเรื่องมาคุยกับรัสเซลรองนายอำเภอ เดวิดถามตรงๆว่า เออ ตอนเนี้ยนักบินเจอแล้ว แต่เครื่องบินมันตกตรงไหน รัสเซลเลยเสนอว่า มีคนท้องถิ่นได้ยินเสียงแปลกๆใกล้แม่น้ำแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องบินหรือเปล่า ทั้งคู่เลยเรียกชายท้องถิ่นมาขับพาไปดูจุดที่สงสัย พอไปถึงเห็นเต็มๆเลยครับซากเครื่องบินลำใหญ่จมอยู่ใต้น้ำ เดวิดมองไปแล้วรู้สึกได้เลยว่า นี่มันต้องมีอะไรแปลกแน่ๆ เขาเริ่มสืบจากระบบน้ำของเมือง แล้วพบว่าแม่น้ำสายเดียวกับที่เครื่องบินตก คือน้ำที่คนทั้งเมืองใช้ดื่มทุกวันนั่นแหละ เดวิดถามเจ้าหน้าที่สาธารณสุขว่า
บ้านแรกที่ใช้น้ำนี้อยู่ไหน เจ้าหน้าที่บอกว่าบ้านของรอรี่ครับ เดวิดฟังแล้วเริ่มสงสัยทันทีว่าน้ำต้องมีสารเคมีหรือไวรัสอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ เขารีบขับรถไปที่บ้านนายกเมืองขอร้องให้ปิดระบบน้ำประปาทั้งเมืองทันที แต่นายกไม่เห็นด้วย บอกเหตุผลไม่เพียงพอ เดวิดไม่สนครับ แม้รัสเซลจะเตือนว่าอย่าทำแบบนี้ เขาก็แอบปิดน้ำประปาเองไปเลย นี่แหละมันคือจุดที่เดวิดรู้ตัวว่าความบ้าคลั่งของเมืองมันเริ่มต้นจากน้ำแล้ว ภาพก็ตัดกลับมาที่สถานีในอำเภอ ตอนนี้บรรยากาศมันเงียบมาก ไฟหลอดนีออนในสถานีสั่นๆ เหมือนจะดับ จนรัสเซลรองนายอำเภอเดินเข้าไปดูในห้องขังของบิลเลียม สิ่งที่เห็นทำเอาขนลุกเลยครับ ทั้งร่างของบิลเต็มไปด้วยเลือด นอนนิ่งอยู่บนพื้น เลือดมันไหลออกมาจากใต้ตัวเหมือนเพิ่งฆ่าตัวเองเมื่อไม่นาน รัสเซลตกใจมาก รีบจะเปิดกรงเข้าไปดู แต่เดวิดวิ่งมาห้ามไว้ บอกให้หยุดก่อน อย่าเพิ่งแตะอะไร อยู่ดีๆ บิลก็พรุดลุกขึ้นมาพร้อมเสียงกรีดร้องคล้ายสัตว์ป่า เหมือนคนบ้าที่มีแรงปีศาจอยู่ในตัว ดวงตาเขาขาวโพลน น้ำลายฟูมปากตะโกนไม่เป็นคำ จนทั้งสองคนต้องถอยห่างแบบหวาดกลัวสุดๆ พอเหตุการณ์สงบ เดวิดก็พยายามโทรหาหมอประจำเมืองจะให้มาชันสูตรศพ แต่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลยครับ เขาลองออกไปดูนอกสถานี เงียบครับ เมืองทั้งเมืองเงียบจนผิดปกติ รถจอดนิ่ง ไม่มีใครเดิน ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า เขาเลยตัดสินใจเดินไปที่โบสถ์เรียกหาหมออยู่พักใหญ่ ไม่มีใครตอบ พอเดินเข้าไปถึงห้องด้านหลัง ภาพที่เห็นทำเอาใจหายเลยครับ หมอถูกมัดติดเตียง ปากถูกเย็บปิดสนิท เหมือนมีใครตั้งใจจะให้เขาเงียบไปตลอดชีวิต เดวิดรีบตัดไหมเย็บปากออก หมอหายใจหอบๆและพูดแผ่วๆว่า ระวัง ข้างหลัง เดวิดยังไม่ทันหัน เพลงเสาน้ำเกลือฟาดเข้าหน้าเต็มๆ เลือดกระเด็น เดวิดล้มทั้งยืน ผู้ติดเชื้อคนนั้นเดินเข้ามาช้าๆ ในมือถือสว่าน ยกขึ้นสูงแล้วหวดซ้ำไปที่หน้าจออีกทีครับ แต่เดวิดไวครับ เขาคว้านสายสว่านนั้นไว้ แล้วดึงแรงสุดชีวิต สว่านสะบัดกลับไป ฟาดคอชายคนนั้นแทน เลือดพุ่งกระจาย แต่สว่านยังหมุนอยู่มาทางเดวิดอีก เขาคลานแหกคลานหนีแทบไม่ทัน โชคดีที่รัสเซลวิ่งเข้ามาทันเวลา ถอดปลั๊กไฟออกจากผนังพรึบทุกอย่างเงียบลงในทันที เดวิดกลับบ้านทันที บอกจูดี้ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ว่าเราต้องออกไปจากเมืองนี้เดี๋ยวนี้ แต่จูดี้ไม่ยอม เธอเป็นหมอ เธอบอกว่าฉันไม่ทิ้งคนไข้พวกนั้น ตอนนั้นเองจูดี้หันไปมองนอกหน้าต่าง แล้วพูดว่ามีคนอยู่ข้างนอก เดวิดเดินออกไปดู แล้วทันใดนั้น เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังลั่น พร้อมแสงไฟฉายส่องเข้ามาเต็มบ้าน กองทัพ พวกทหารบุกเข้ามาพร้อมปืนครบมือ ตะโกนสั่งให้ทุกคนมอบ พวกเขาไม่พูดไม่จาไม่อธิบายอะไรทั้งนั้น แค่จับทุกคนในเมืองไปตรวจเชื้อ ใครมีไข้ ยิงทิ้งตรงนั้นเลย ใครไม่ติดเชื้อก็จับขังไว้ในค่ายกักกัน จูดี้ที่กำลังตั้งครรภ์ก็ถูกจับไปด้วย เดวิดพยายามฝ่าเข้าไปช่วยแต่โดนแยกตัวออก เขาตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่ไม่มีใครตอบ ตอนนั้นเองมีผู้ติดเชื้อคนหนึ่ง ขับรถกระบะพุ่งเข้าชนรั้วกักกัน ตุ้ม ทุกคนตะโกนหนีตายกันอลหน รัสเซลเองก็อยู่ในนั้น เขาวิ่งหนีออกมาพร้อมกลุ่มผู้รอดชีวิต ผู้ติดเชื้อคนนั้นลงจากรถแล้วเริ่มยิงปะทะกับทหาร เสียงปืนดังระงมทั่วค่าย กลายเป็นสงครามกลางเมืองขนาดย่อมเลยครับ
ตัดมาที่เดวิด เขาถูกส่งไปอีกสถานที่หนึ่ง แต่ไม่ยอมอยู่เฉย รีบหาทางหนีออกมา แล้วกลับไปที่สถานีในอำเภอ คว้าปืนอีกกระบอกเตรียมพร้อมเต็มที่ ระหว่างนั้นเขาก็เจอกับรัสเซล ทั้งสองโผเข้าหากัน เหมือนเพื่อนร่วมรบที่เหลือกันอยู่ไม่กี่คนแล้ว รัสเซลพูดด้วยสีหน้าเสียใจว่า ฉันขอโทษเรื่องจูดี้นะ ฉันช่วยเธอไม่ทัน ตอนนี้เธออยู่ในค่าย ถูกมัดไว้ที่เตียง เดวิดรีบตอบกลับว่า เธอไม่ได้ติดเชื้อ ที่เธอมีไข้เพราะเธอท้อง และเธอไม่สบายมาหลายวันแล้ว หลังจากพูดกันจนเข้าใจ ทั้งสองก็มองตากัน เหมือนรู้ว่าจากนี้ไม่มีหันหลังกลับแล้ว พวกเขาวางแผนจะบุกเข้าไปช่วยจูดี้ในค่ายกักกัน ที่ตอนนี้กลายเป็นนรกกลางเมืองไปเรียบร้อยแล้ว ภาพก็ตัดมาที่จูดี้ เธอถูกมัดแน่นติดเตียงในโรงพยาบาลชั่วคราว แขนทั้งสองข้างถูกรัดไว้แน่นจนเลือดซึม รอบข้างเต็มไปด้วยคนป่วย คนครึ่งตายครึ่งติดเชื้อ แสงไฟนีออนสีขาวกระพริบกระพริบ มันส่องให้เห็นบรรยากาศแบบนรกบนดินเลยครับ จูดี้หันไปข้างๆ ก็เห็นบิก้า พยาบาลรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกัน เธอก็ถูกมัดติดเตียงอยู่เหมือนกัน สองคนสบตากันแบบพูดอะไรไม่ได้เลย นอกจากความกลัวที่เห็นในแววตา แล้วจู่ๆเสียง แกรก แกรก ก็ดังขึ้นจากปลายห้อง ทุกคนหันมามอง ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ มือเขาถือส้อมแทงฟาง ปลายเหล็กมันถากไปตามพื้นทำให้เกิดเสียงแสบหู แกรก แกรก ชายคนนั้นเดินผ่านเตียงแรก แล้วปักส้อมลงไปที่ท้องผู้ป่วยอีกคน เลือดพุ่งกระเซ็น เสียงร้องของคนติดเชื้อในห้องเริ่มดังระงม แต่เขากลับค่อยๆเดินไปแทงทีละเตียง เหมือนกำลังเก็บงานทีละศพ ตอนนั้นคือโคตรลุ้นครับ เพราะกล้องมันแพนช้ามาที่หน้าจูดี้ เธอพยายามดิ้น แต่ขยับไม่ได้เลย แค่เสียงหายใจยังดังเกินไปด้วยซ้ำเพราะกลัวมันจะได้ยิน ชายคนนั้นค่อยๆเดินมาใกล้ จนเห็นเงาสะท้อนจากส้อมส่องเข้าหน้าจูดี้ ทุกอย่างเงียบกริบเหมือนเวลาในห้องหยุดไปชั่วขณะ แล้วปั้ง เสียงปืนดังสนั่น กระเด็นล้มตายคาเตียง ประตูห้องถูกผลักเข้ามาแรงๆ เป็นเดวิดกับรัสเซลที่บุกเข้ามาช่วยในจังหวะเสี้ยววินาทีพอดี จูดี้น้ำตาคลอ บิกก้าก็ร้องไห้ด้วยความโล่งอก พวกเขารีบตัดเชือกออก แล้วพากันหนีออกจากโรงพยาบาล หลังจากหนีออกมาได้ เดวิด จูดี้ รัสเซล และบิก้า ก็รวมตัวกันตรงถนนสายเปลี่ยวนอกเมือง แต่ทุกทางที่พวกเขาจะออกไป กลับมีด่านทหารตั้งอยู่เต็มไปหมด พวกทหารเริ่มระเบิดเมืองเพื่อฆ่าเชื้อทั้งหมดแล้ว ไฟส้มๆลุกท่วมขอบฟ้า เหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังถูกลบออกจากแผนที่ เดวิดก็เลยพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น เราต้องกลับไปที่บ้าน ฉันมีรถอีกคันหนึ่งอยู่ที่นั่น รถที่อาจพาเราพ้นจากที่นี่ได้ พวกเขาเริ่มออกเดินทาง แอบไปตามตรอกเงียบๆระหว่างบ้าน ตอนนั้นเองก็เห็นกลุ่มคนติดเชื้อกำลังไล่ฆ่าคนในเมือง บางคนลากศพ บางคนกำลังกินอย่างไม่รู้ตัว ภาพนั้นคือ สยองและสิ้นหวังแบบสุดขีดจริง ๆ พวกเขารีบแอบหลบหลังรถ บิกก้ากับจูดี้ถึงกับกลั้นหายใจ ได้ยินเสียงรองเท้าของคนติดเชื้อเดินผ่านไปตรงหน้า เดวิดขยับปืนในมือเบาๆแต่ไม่กล้ายิง เพราะมีเยอะเกินไป ต้องรอจนพวกนั้นเดินหายไปก่อน ถึงได้กล้าออกมา เดินไปได้ไม่นาน บิกก้าก็เห็นใครบางคนอยู่ข้างหน้า บิลลี่ แฟนหนุ่มของเธอ เขายืนอยู่ตรงปั๊มน้ำมัน เธอดีใจสุดขีด รีบวิ่งเข้าไปเรียกทันที บิลลี่ นี่ฉันเอง บิก้า แต่สิ่งที่เธอได้ตอบกลับคือปลายปืน บิลลี่หันมาด้วยสีหน้าเครียดจัดจ่อปืนใส่พวกเดวิดกับรัสเซลทันที สถานการณ์ตึงมากครับ บิก้ารีบยกมือร้องบอกว่า เรายังไม่ติดเชื้อ เราไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่น หลังจากพูดอยู่นาน บิลลี่ถึงยอมลดปืนลง แต่ไม่ทันไร ก็มีเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาตรงข้างๆบ้าน พวกเขากำลังจับพลเมืองไปตรวจเชื้อ แต่จู่ๆก็มีคนขัดขืน เสียงปืนดังสนั่น บิลลี่ตกใจวิ่งเข้าไปช่วยพวกนั้น แต่ยังไม่ทันดี ปั้ง กระสุนจากเจ้าหน้าที่เจาะเข้ากลางอกบิลลี่เต็มๆ บิลลี่ล้มทั้งยืน ตายคาที่ บิก้ากรีดร้องสุดเสียง วิ่งจะเข้าไปหา แต่เดวิดก็รีบคว้าไว้ เจ้าหน้าที่พวกนั้นไม่พอแค่ยิง พวกมันยังจุดไฟเผาศพบิลลี่ เปลวไฟสะท้อนในน้ำตาของบิก้า มันคือภาพที่โหดร้ายสุดๆ พวกเขาทำได้แค่หลบอยู่ในเงาของปั๊มน้ำมัน รอจนเจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามาเคลียร์พื้นที่ พวกเขาก็เลยรวบเขาไว้จากด้านหลัง จับกดลงพื้น รัสเซลถามเสียงแข็งว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมต้องฆ่าทุกคนในเมือง ชายคนนั้นหอบหายใจและพูดเบาๆว่า ผมแค่ทำตามหน้าที่ครับ เขาสัญญาว่าจะไม่บอกใครว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ ถ้าพวกเขายอมปล่อยเขาไป เดวิดลังเลอยู่สักพักก่อนจะลดปืนลงและพูดว่าไปสิ แล้วอย่ากลับมาอีก ชายคนนั้นรีบหนีออกไป และเขาก็ทำตามสัญญาจริง ๆ ไม่ได้แจ้งให้หน่วยอื่นรู้ เหลือเพียงพวกเดวิดทั้งสี่ที่ตอนนี้ไม่มีใครให้ไว้ใจแล้วอีกต่อไป จากนั้นพวกเขาก็ต้องเดินเท้าลุยข้ามเมืองกันจนรุ่งเช้า ลมเช้าพัดเบาๆ แต่ในเมืองนี่คือเงียบจนหลอน เหมือนทุกชีวิตหายไปหมดแล้ว เหลือแค่พวกเขาสี่คนเท่านั้น พอเดินมาถึงบ้านของเดวิด บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่น ตอนนี้กลับกลายเป็นเหมือนซากความทรงจำที่เจ็บปวด เดวิดเข้าไปก่อน เขาสั่งให้รัสเซลตรวจรถว่ายังสตาร์ทได้ไหม ส่วนตัวเองก็เดินไปเก็บเสบียงกับกระสุนไว้ให้พร้อม จูดี้เดินขึ้นไปบ้านชั้นบน ห้องเด็กที่เธอเคยเตรียมไว้ให้ลูกๆ ยังคงอยู่ครบหมดเลยครับ ของเล่น หมอน ผ้าห่มเล็กๆ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เธอยืนมองอยู่นาน เหมือนทุกอย่างมันตอกย้ำว่าบ้านที่เคยมี มันไม่มีอีกแล้ว แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ มีคนติดเชื้อแอบอยู่ในห้องนั้น มันแอบอยู่ในมุมห้อง จ้องเธออยู่เงียบๆ เหมือนสัตว์รอเหยื่อ ด้านล่าง เดวิดเริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะจูดี้ขึ้นไปนานผิดปกติ เขาเลยเดินขึ้นไปดู พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละครับ เชือกถูกดึงรัดคอเขาทันที เดวิดดิ้นสุดชีวิตพยายามจะเอื้อมมือไปคว้าปืนแต่ไม่ทัน อีกคนผู้ชายติดเชื้อ คว้ามีดมาเสียบทะลุมือติดพื้นไม้เลยครับ ตอนนั้นผมดูคืออึดอัดแทบหายใจไม่ออก เสียงหายใจของเดวิดคือดังแบบเจ็บสุดๆ ในห้องมีผู้ติดเชื้อสองคน เป็นผัวเมียคลั่ง ฝ่ายหญิงกำลังชี้ปืนมายิงจูดี้ที่โดนมัดติดเก้าอี้ไว้ แต่เดวิดใช้แรงทั้งหมดที่เหลือตวัดปืนไปทางอื่น พร้อมกับดึงมีดติดมือออกจากพื้นแล้วพุ่งไปแทงเข้าคอหญิงคนนั้นเต็มแรง เลือดกระเด็นเต็มพื้น หญิงคนนั้นล้มตาย ส่วนชายอีกคนที่เหลือก็หยิบปืนจะยิงสวนกลับ แต่โชคดีครับ เสียงปัง ดังมาจากข้างนอก รัสเซลโผล่มายิงสวนเข้าหัวชายคลั่งคนนั้นตายคาที่ เดวิดรีบปลดเชือกช่วยจูดี้ แต่รัสเซลดันไม่ไว้ใจ เขายกปืนขึ้นแล้วยิงซ้ำใส่ศพพวกนั้นอีกหลายทีจนหมดแม็ก เดวิดต้องรีบห้าม พอแล้วรัสเซลมันตายแล้ว แต่รัสเซลพูดเสียงแข็ง แน่ใจได้ยังไงว่ามันตายแล้วจริง ๆ ตอนนั้นแหละ จูดี้เริ่มมองเขาด้วยสายตาไม่เหมือนเดิม เหมือนเธอเริ่มสงสัยว่ารัสเซลอาจจะติดเชื้อแล้วหรือเปล่า แต่เดวิดยังเลือกที่จะเชื่อเพื่อนครับ เขาพูดปลอบว่าเขาแค่กลัว เหมือนเราทุกคนแหละ ทั้งสี่เลยออกเดินทางต่อ ระหว่างทางบนรถบรรยากาศเริ่มอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ เบก้านั่งเงียบๆ แต่ก็มีเสียงไอออกมาเบาๆ รัสเซลหันไปถาม เธอเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร จูดี้ก็รีบแทรก เธอสบายดี บรรยากาศในรถคือโคตรเครียดครับ ไม่มีใครพูดอะไรอีกเลย จนอยู่ๆ ก็ได้ยินเสียง วู้ วู้ดังมาจากฝา เครื่องบินรบของกองทัพบินผ่านพวกเขาไปช้าๆ แบบอยู่แค่ไม่กี่สิบเมตรจากพื้น ทั้งกลุ่มรีบขับเข้าไปซ่อนในร้านล้างรถอัตโนมัติที่อยู่ใกล้ๆ พอจอดได้ จูดี้พูดเสียงสั่น เราต้องเปลี่ยนเส้นทางนะ ถ้าอยู่แถวนี้พวกมันต้องเจอเราแน่ แต่เดวิดที่เริ่มกดดันก็ระเบิดอารมณ์ใส่เธอ พอเถิด ฉันรู้ว่าต้องทำอะไร พูดจบเขาก็เงียบไปพักหนึ่ง แล้วถอนหายใจ ขอโทษนะ บรรยากาศมันเงียบลงได้แป๊บเดียว เครื่องล้างรถดันเปิดทำงานเอง น้ำเริ่มพ่นใส่กระจก เสียงแปรงขัดดัง วืด วืด รถเริ่มถูกดึงเข้าเครื่องแบบอัตโนมัติ แต่ตอนนั้นเอง เงาดำพุ่งมาจากข้างในร้าน ผู้ติดเชื้อคลั่งหลายคนโผล่มาโจมตี รัสเซลรีบยิงสวนจากในรถ เดวิดพยายามเร่งเครื่องหนี แต่ล้อดันฟรีเพราะพื้นมันเปียกน้ำ แล้วจู่ๆ เสียงของเบก้าก็ขาดหายไป พอเดวิดกับจูดี้หันไป เธอโดนเชือกรัดคอ ลอยออกจากรถ ทุกคนรีบพุ่งลงไปช่วย แต่ไม่ทัน เบก้าตายต่อหน้าต่อตาเลยครับ แต่ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เสียงหวีดของเครื่องบินรบลำเดิมดังขึ้นอีกครั้ง แล้วตุ้ม ระเบิดลูกใหญ่ตกใส่รถที่จอดนอกร้าน ไฟพุ่งสูงเป็นลูกเห็บ ทุกอย่างสลายหายไปในพริบตา สามคนยืนมองซากนั้น เงียบไม่มีคำพูดใด ๆ ทั้งสามคือเดวิด จูดี้ และรัสเซล ก็เดินต่อแบบไม่มีจุดหมาย ถนนตรงหน้าเงียบสนิท มีแต่กลิ่นควันกับซากรถไหม้เรียงรายสองข้างทาง ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือเสียงคน มีแต่ลมพัดเสียงวีดเบาๆผ่านเศษเหล็ก จูดี้ตอนนั้นเริ่มอ่อนแรง เธอพูดเสียงแห้ง ฉันอยากได้น้ำแค่สักขวดก็ยังดี แต่กลางถนนร้างแบบนี้ น้ำสะอาดคือของหายากสุดๆ
ระหว่างที่เดินไปได้ไม่นาน พวกเขาเห็นรถของทหารคันหนึ่งขับผ่านมา
เดวิดรีบพูด นี่แหละโอกาสของเรา ถ้าเราหยุดรถได้ อาจมีน้ำอยู่ในนั้น พวกเขาวางแผนจะใช้ลวดหนามพาดข้ามถนน เพื่อดักรถให้จอด แต่รัสเซลดันเหวี่ยงลวดหนามไปก่อนเวลา ลวดหนามขวางกลางถนนตอนรถทหารวิ่งมาพอดี ยางหน้ารถระเบิด รถเสียหลักพุ่งตกข้างทาง พลิกคว่ำเสียงดังสนั่น เดวิดกับจูดี้รีบวิ่งเข้าไปดู รัสเซลทำท่าจะเข้าไปยิงซ้ำแต่เดวิดรีบดึงไว้ เดี๋ยวก่อน ฉันขอคุยกับเขาก่อน ในรถมีชายคนหนึ่ง ใส่เครื่องแบบเจ้าหน้าที่รัฐบาล เลือดไหลเต็มหน้า แต่ยังไม่ตาย เดวิดจับปืนเล็งไว้แล้วถามเสียงเข้ม เครื่องบินที่พวกนายทำตกเนี่ย มันบรรทุกอะไรมา ชายคนนั้นหอบหายใจ ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ มันคือไวรัส ชื่อทริกซี่ ถูกส่งไปทำลายที่เท็กซัส แต่เครื่องบินตกหล่นในแม่น้ำของพวกคุณเอง ตอนนั้นบรรยากาศคือเงียบจนได้ยินแค่เสียงลมหายใจของทุกคน ชายคนนั้นพูดต่อว่า น้ำที่พวกคุณดื่ม คือสิ่งที่ปนเปื้อนไปแล้ว มันไม่ได้แพร่ทางอากาศ แต่มันอยู่ในน้ำทั้งหมด จูดี้หน้าซีดเลยครับ เธอถามต่อทันที แล้วเชื้อมันฟักตัวกี่วัน ชายคนนั้นพูดช้าๆว่า 48 ชั่วโมง ถ้ายังไม่มีอาการ ก็แปลว่าไม่ติดเชื้อ เดวิดหันมามองหน้าจูดี้ ทั้งคู่เข้าใจตรงกัน ตอนนี้ผ่านมา 3 วันแล้ว พวกเขายังปกติ แปลว่า พวกเขาไม่ติดเชื้อจริง ๆ ทั้งคู่กำลังจะขอให้เจ้าหน้าที่ช่วย แต่ยังไม่ทันพูดจบเลยครับ ปั้ง เสียงปืนดังขึ้นกลางอากาศ เลือดกระเด็นเต็มพื้น เดวิดหันไปเห็นว่ารัสเซลเป็นคนยิง เขายังถือปืนชี้ไปที่ศพ พร้อมพูดเสียงเย็นเฉียบว่า ก็คุณบอกจะคุยกับเขาไง คุยเสร็จแล้วนี่ เดวิดตะโกนลั่นนายทำบ้าอะไรลงไปวะ เขาอาจช่วยเราได้ รัสเซลแค่หัวเราะแห้งๆ แล้วตอบสั้นๆว่า ช่วยเหรอ เขาพวกเดียวกับพวกนั้นแหละ บรรยากาศตอนนั้นคือเริ่มรู้เลยครับว่ารัสเซลไม่เหมือนเดิมแล้วจริง ๆ เขาเริ่มพูดคนเดียว พูดถึงเพื่อนร่วมงานเก่าๆ เหมือนกำลังหลอน เดวิดกับจูดี้ก็เลยพยายามจะไม่ขัดใจเขา หลังจากนั้นรัสเซลเดินไปคุ้ยหาน้ำหรืออาหารในรถ แต่ไม่มีอะไรเหลือเลย ตอนนั้นเดวิดมองแล้ว เห็นว่ารัสเซลเริ่มอ่อนแรง เขาเลยพูดขึ้น เฮ้ย นายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวฉันถือปืนให้ก็ได้ พูดเหมือนหวังดีเลยครับ แต่จริง ๆ เดวิดเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว รัสเซลหรี่ตามองก่อนจะยิ้มจางๆ และพูด อ๋อเหรอ จะช่วยถือเหรอ จังหวะนั้นเอง รัสเซลเอามืออีกข้างไปหยิบปืนพกอีกกระบอกที่ซ่อนอยู่ในเอว ก่อนจะเจาะเข้าที่หัวเดวิด แล้วพูดเสียงเย็นเฉียบว่า นั้นส่งปืนในมือนายมาให้ฉันก่อนสิ
ตอนนั้นคือจูดี้นิ่งไปเลย เธอมองสองคนนี้สลับกันด้วยความกลัวสุดๆ เพราะรู้เลยว่าถ้ามีใครยิงก่อนเพียงนิดเดียว ทุกอย่างจบแน่ พวกเขาเดินเท้าต่อไปบนถนนร้างกลางเมือง แสงแดดอ่อนๆตอนบ่าย ตกกระทบเส้นทางยาวเหยียด มีแต่ฝุ่นควันและกลิ่นไหม้จางๆลอยในอากาศ แต่ตอนนี้บรรยากาศเริ่มอึดอัดสุดๆ เพราะรัสเซลถือปืนอยู่ในมือ แล้วเขาจ่อไว้ตรงหลังของเดวิดตลอดทาง เดวิดไม่พูดอะไร
ส่วนจูดี้ก็ได้แต่เหลือบมองอย่างระแวง รัสเซลเริ่มทำตัวแปลกขึ้นเรื่อยๆ เขาหัวเราะอยู่คนเดียวบ้าง พูดคนเดียวบ้าง บางจังหวะก็ยกปืนขึ้นยิง แป้ง แป้ง เหมือนเด็กเล่นของเล่น ตอนนั้นบอกเลยครับ ผมดูแล้วคือโคตรเกร็ง เหมือนอยู่ข้างหลังคนถือปืนที่พร้อมระเบิดอารมณ์ทุกเมื่อ เดวิดทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาหยุดเดิน หันกลับไปมองรัสเซลตรงๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แข็ง นายเหนื่อยไหม เราเดินมาทั้งวันแล้ว วางปืนก่อนก็ได้ เดี๋ยวฉันถือให้ รัสเซลจ้องอยู่นานมากครับ เหมือนกำลังลังเลในใจว่าจะเชื่อดีไหม แล้วเขาก็พูดออกมาเบาๆ ไม่ ฉันยังไหว แต่เดวิดก็ค่อยๆเดินเข้าใกล้ทีละก้าว พูดเรื่อยๆเหมือนคุยเล่น นายจำตอนเราลงไปดูแม่น้ำวันแรกได้ไหม ที่เรายังคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ รัสเซลหัวเราะเบาๆก่อนตอบ เออ ตอนนั้นยังหัวเราะกันอยู่เลย พูดจบเดวิดก็ใช้จังหวะนั้น พุ่งเข้าไปคว้าปืนออกจากมือรัสเซล ทั้งคู่แย่งกันกลางถนนอยู่ไม่กี่วินาที แต่สุดท้ายเดวิดแย่งมาได้ครับ รัสเซลนอนนิ่ง แล้วก็พูดเสียงเบา ฉันรู้แล้ว ฉันติดเชื้อใช่ไหม เดวิดกับจูดี้เงียบ ไม่มีใครกล้าตอบ รัสเซลยิ้มจางๆ แล้วพูดต่อ ขออยู่กับพวกนายอีกหน่อยก็แล้วกัน แค่ชั่วคราว ฉันยังทำใจไม่ได้ ทั้งสามเลยยังคงเดินไปด้วยกันแบบนั้น ไม่มีใครพูดอะไรต่อเลย เหลือแต่เสียงลมกับก้าวเท้าที่แผ่วเบา จนกระทั่งฟ้าเริ่มมืด แสงสุดท้ายของวันค่อยๆหายไป พวกเขามาถึงชายแดนของเขตเมือง ตรงนั้นมีไฟส่องจากป้อมของทหารอยู่ไกลๆ เดวิดมองไปรอบๆ แล้วพูดเบาๆ เราต้องผ่านด่านนั้นไปให้ได้ โดยไม่ให้พวกมันเห็น พวกเขากำลังวางแผนกันอยู่ว่า จะอ้อมหรือหาทางลอดใต้สะพาน แต่จู่ๆรัสเซลก็พูดขึ้น ไม่ต้องอ้อมหรอก เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เดวิดหันมามอง นายจะทำอะไร รัสเซล ยิ้มจางๆก่อนตอบ ฉันจะไปล่อพวกมัน พวกนายหนีไป พูดจบเขาก็วิ่งออกไปเลยครับ วิ่งเข้าไปหาด่านทหารเต็มตัว พร้อมยิงปืนขึ้นฟ้า ตะโกนสุดเสียง เฮ้ย อยู่ตรงนี้โว้ย มาทางนี้ เสียงปืนทหารดังขึ้นทันที ปัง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 รัสเซลล้มลงกลางแสงไฟ เงียบไม่มีเสียงอีกเลย เดวิดกับจูดี้มองจากไกลๆ พวกเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะร้อง ได้แต่รีบหนีออกจากตรงนั้นไป พอพ้นจากพื้นที่ทหารมา ทั้งคู่เจอร้านอาหารเล็กๆ ริมถนน เดวิดบอกให้จูดี้รออยู่ข้างนอก ส่วนเขาจะเข้าไปหาของกิน ภายในร้านเงียบสนิทครับ สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง จนได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆจากด้านนอก เขารีบวิ่งออกมา แล้วเห็นจูดี้นั่งกอดเข่าอยู่ท้ายรถบรรทุก เธอร้องไห้หนักมาก เดวิดเข้าไปดู แล้วถึงเห็นว่า ข้างหลังเธอในรถบรรทุกคันนั้นเต็มไปด้วยศพผู้ติดเชื้อ พวกเขาถูกเผาจนไหม้เกรียมทั้งตัว กลิ่นไหม้และคนยังไม่ทันจาง จูดี้พูดเสียงสั่น พวกเขาเผาทุกคนเลยเหรอเดวิด เขาไม่ตอบครับ แค่ยืนมองอยู่เงียบๆ เหมือนพยายามจะกลืนความจริงอันขมขื่นนั้นลงไป หลังจากนั้นทั้งคู่เข้าไปในร้านอาหาร นั่งพักที่มุมหนึ่ง จูดี้พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงโกรธๆนายจะทำหน้านิ่งไปถึงเมื่อไหร่ เมืองเราพังไปหมดแล้วนะ เดวิดเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ ถ้าเรานั่งรออยู่ที่นี่ เราก็แค่รอความตายเท่านั้นเอง ประโยคนี้มันแบบแทงใจคนดูเลยครับ เพราะมันคือความจริงสุดท้ายของโลกที่พวกเขาอยู่ เมืองทั้งเมืองถูกเชือดเงียบๆโดยรัฐบาลเอง หลังพูดจบเดวิดก็ลุกขึ้น บอกกับจูดี้ว่า ผมจะไปเอารถที่ปั๊มเราต้องไปต่อ แล้วเขาก็เดินออกไป ทิ้งจูดี้นั่งอยู่ในร้านอาหารเพียงลำพัง ก่อนจะไปเดวิดก็แวะหยิบไฟแช็กติดมือไว้ เผื่อไว้สู้หรือจุดไฟอะไรสักอย่าง แบบคนที่ผ่านนรกมาแล้วจะไม่ยอมประมาทอีกต่อไป ทางด้านจูดี้เธอเดินไปในร้านเงียบๆในบรรยากาศที่ได้ยินแต่เสียงลม เสียงป้ายสั่นๆ แล้วเธอก็หยิบน้ำมาดื่มเหมือนจะพยายามทำใจให้สงบ แต่เราในฐานะคนดูนี่ขนลุกเลย เพราะด้านหลังเธอมีเงาคนยืนอยู่เงียบๆ ใช่ครับ เป็นชายติดเชื้ออีกคน เขายืนมองเธอแบบไม่ออกเสียงไม่ขยับ เหมือนสัตว์รอเหยื่ออยู่หลังต้นไม้ ระหว่างนั้นเดวิดก็ได้ยินเสียงจากวิทยุทหารที่เขาแอบเปิดไว้ เสียงนั้นบอกว่า ภารกิจจะเริ่มทิ้งระเบิดทำลายพื้นที่ติดเชื้อในอีก 10 นาที พูดง่ายๆ คือพวกเขามีเวลาไม่ถึง 10 นาที ก่อนที่ทั้งเมืองจะถูกเผาทิ้งทั้งแผ่นดิน ไฟในร้านก็ดับวูบทุกอย่างเงียบสนิท มีแต่เสียงหายใจของจูดี้ เธอเริ่มรู้แล้วว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลัง เธอเลยคว้ามีดขึ้นมาป้องกันตัว แล้วแอบหลบไปตามมุมตู้ ไม่ทันไร ผู้ติดเชื้อสองคนก็โผล่มาเดินหาจูดี้ เธอรีบวิ่งหนีออกไปด้านนอก แล้วกระโดดขึ้นรถบรรทุกที่จอดอยู่พร้อมเดวิด เดวิดพยายามจะสตาร์ทรถ แต่กุญแจไม่อยู่ จูดี้เลยร้องถามว่ากุญแจอยู่ไหน เดวิดมองเห็นมันอยู่ในมือของศพคนหนึ่งที่นอนอยู่ข้างนอกรถ เขาเลยต้องเปิดประตูลงไปเอา แต่ระหว่างนั้นเองมือหนึ่งจากใต้ท้องรถก็ลากขาเดวิดลงไปข้างล่าง คือมันตกใจแบบสุดเสียงเลยครับ ข้างล่างเดวิดต่อสู้กับชายติดเชื้อเต็มแรง ตัวเปื้อนน้ำมัน ทั้งคู่กลิ้งไปมาใต้รถจนแทบขาดอากาศ ด้านบนจูดี้ก็โดนยิง เธอรีบปิดประตูล็อกตัวเองในรถบรรทุกชายติดเชื้ออีกคนเปิดประตูเข้ามาช้าๆเหมือนฉากในหนังสยองที่ทุกวินาทีคือความตาย แต่จูดี้ไม่ยอม เธอโผล่ออกมาจากที่ซ่อน ลั่นกระสุนใส่หัวมันเต็มแรง เลือดกระเด็นทั่วห้องโดยสารกลับมาที่ข้างล่าง เดวิดเกือบโดนจับกดหัวใส่น้ำมัน แต่เขาใช้ไฟแช็กที่หยิบติดมันนั่นแหละครับ จุดไฟเผาอีกฝ่ายทั้งเป็น เสียงมันดังพรึบเหมือนนรกเปิดปากกลืน เขารีบปีนขึ้นมาบนรถขับออกไปพร้อมจูดี้ เสียงในวิทยุกำลังนับถอยหลัง อีก 30 วินาที อีก 20 วินาที ไฟบนท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น พวกเขาขับหนีเต็มแรง เสียงระเบิดใหญ่กึกก้อง แรงระเบิดถาโถมเข้ามาจนรถพลิกคว่ำกระจกแตก เสียงลมดังวิววิวแล้วทุกอย่างก็ค่อยๆเงียบลง เดวิดกับจูดี้คลานออกมาจากซากรถยังรอด ทั้งคู่ยืนมองไปที่เมืองบ้านเกิดของพวกเขา ที่ตอนนี้กลายเป็นเพียงกองเถ้าถ่าน เดวิดจับมือจูดี้แน่นๆ และพูดเสียงเบาๆเหมือนจะบอกกันว่า เราไปต่อเถอะ พวกเขาเริ่มเดินเท้ามุ่งหน้าไปเมืองซีดาแรพิสที่อยู่ไกลลิบๆ กล้องค่อยๆ ถอยออก ท่ามกลางควันไฟที่คลุ้งเต็มท้องฟ้า ภาพจากกล้องวงจรปิดของเมืองซีดาแรพิสปรากฏขึ้น พร้อมเสียงเจ้าหน้าที่ในระบบพูดว่าเริ่มกระบวนการกักกันอีกครั้ง แล้วหนังก็ตัดจบเพียงส่ำนี้